ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 33 ไม่ท้อง หญิงสารเลว เจ้ามันหญิงสารเลว นายท่านรองตระกูลเซี่ยถีบอนุของตนอีกครั้ง เฟิ่งชิงเฉินเดิมคิดจะเกลี้ยกล่อมเขาสักหน่อยแต่กลับถูกหวังชีใช้สายตาห้ามปรามไว้ เรื่องเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเฟิ่งชิงเฉินจะมีคุณสมบัติว่ากล่าวอะไรได้ เฟิ่งชิงเฉินถอนหายใจและหมุนตัวกลับไปอย่างเงียบเชียบพร้อมทั้งเก็บชุดมีดของตนแยกสิ่งที่ใช้แล้วกับยังไม่ได้ใช้ออกจากกัน คุณชายสามคราวนี้ล่ะได้เรื่องแล้ว ตระกูลหวังของข้านับว่าถูกล้างมลทินได้อย่างหมดจดบนใบหน้าของหวังชีมีรอยยิ้ม เกียรติยศของบ้านสกุลหวังถูกรักษาเอาไว้ได้แต่ส่วนตระกูลเซี่ยนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหวังชีแล้ว ส่วนเรื่องจัดการเฟิ่งชิงเฉินน่าหรือเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นเสียก็แล้วกันเฟิ่งชิงเฉินมีความสามารถจริงๆใต้เท้าเว่ยก็สบายใจแม้ว่าในเรื่องนี้เขาจะไม่ได้ดูมีความสามารถมากนัก แต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ทำให้ใครขุ่นเคืองเขาอยู่ในราชสำนักมาหลายปีไม่มีความสามารถก็ไม่เป็นไรเพียงแค่ดวงตามีแววก็พอแล้ว วันหลังข้าจะให้ท่านอารองไปขอขมาที่จวนหวังด้วยตนเองเซี่ยซานเองก็ไม่ใช่ผู้ที่ไม่รู้จักประเมินสถานการณ์ เรื่องจริงอยู่ตรงหน้า หญิงสาวสกุลหวังไม่ใช่ฆาตกร ความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตของตระกูลหวังและตระกูลเซี่ยสามารถรักษาไว้ต่อไปได้ ตกลงหวังชีจิบชาอย่างเชื่องช้าโดยไม่สนใจเสียงร้องไห้ภายในห้อง ใต้เท้าไว้ดูสถานการณ์แล้วก็รู้ว่าที่นี่คงไม่มีเรื่องอีกแล้วแม้ว่าเขาจะอยากอยู่ที่จวนเซี่ยเพื่อเชื่อมสัมพันธ์อีกสักเล็กน้อยแต่ทว่า วันนี้จวนเซี่ยวุ่นวายเกินไปเขาไม่เข้าไปยุ่งเสียจะดีกว่าจึงได้ขอตัวจากไป หวังชีก็ไม่ใช่ผู้ไม่รู้ประสีประสาแต่อย่างใดเมื่อเห็นเฟิ่งชิงเฉินเก็บของเรียบร้อยแล้วก็เตรียมจะจากไปพร้อมกับเฟิ่งชิงเฉินและไปส่งนางสักหน่อย สตรีผู้หนึ่งไม่เพียงถูกตระกูลทั้งสองข่มขู่ นางวิ่งไปที่นั่นที่นี่มาตลอดเช้าก็คงจะเหนื่อยมากเช่นกัน ไม่ว่าอย่างไรวันนี้เฟิ่งชิงเฉินก็ได้ช่วยเหลือตระกูลหวังไว้ได้ครั้งใหญ่ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นพยานหรือหลักฐานนัวล้วนไม่เป็นผลดีต่อตระกูลหวัง แต่หารู้ไม่ว่าเฟิ่งชิงเฉินไม่รับน้ำใจนั้น นางเดินไปหาหญิงสาวที่นอนจมกองเลือดอยู่นั่งยองและถามว่าฮูหยินรองบาดแผลของท่านต้องได้รับการรักษาโดยเร็วหากท่านเชื่อข้าให้ข้าทำแผลให้ท่านดีหรือไม่ แม้จะรู้ว่านี่เป็นการก่อเรื่องยุ่งยากแต่นางก็ยังคงทำเช่นนี้ในฐานะแพทย์แล้ว นางไม่อาจทนมองดูคนเจ็บนอนล้มอยู่แทบเท้านางโดยไม่ทำอะไรเลย เฟิ่งชิงเฉินเจ้านี่นะอย่าได้หาเรื่องอีกเลยฮูหยินรองยังไม่ทันได้เอ่ยปากหวังชีก็พูดขึ้นมาเสียก่อน ล้วนเป็นผลดีต่อตัวของเฟิ่งชิงเฉินเองทั้งสิ้น ฮูหยินบาดเจ็บไม่เบาเลยแม้หมอมาก็ไม่ใช่ว่าจะทำแผลได้ดีเมื่อเฟิ่งชิงเฉินยื่นมือเข้าไปหากรักษาหายก็ดีไปแต่หากรักษาไม่หายก็ต้องเป็นเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง แม้ว่าฮูหยินรองจะเป็นคนสกุลหวังแต่หวังชีไม่ได้รู้จักนางแม้แต่น้อยเรื่องในวันนี้หากไม่ใช่เพราะเซี่ยซานเป็นคนออกหน้าเขาไม่มีทางเข้ามายุ่งแน่ คุณชายเจ็ดข้าเป็นหมอเฟิ่งชิงเฉินไม่ได้กล่าวโทษว่าเขาเลือดเย็นเพียงแต่เอ่ยถึงหลักการของตนเองอย่างสงบนิ่ง หวังชีก็มีจุดยืนของตนเองเช่นกัน ฮูหยินรองผู้นี้แต่งงานเข้ามาในจวนเซี่ยก็ถือว่ากลายเป็นคนของตระกูลเซี่ยไปแล้ว เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นพี่น้องบ้านเดิมของนางก็ไม่ได้มาช่วยกันขอร้องแทนนางเลยแม้แต่น้อยที่หวังชีมาที่นี่ก็เป็นการไว้หน้านางมากพอแล้วอาการบาดเจ็บของนางนั้นหวังชีไม่ต้องการยื่นมือเข้ามายุ่งเลยแม้แต่น้อย แม่นางเฟิ่งข้าเชื่อเจ้าโปรดช่วยข้าด้วยเถิด ฮูหยินรองที่อยู่บนพื้นเงยหน้าขึ้นมาขอร้องอย่างจริงใจ แต่ว่าจะเป็นเพียงฮูหยินของสายรองแต่ในจวนเซี่ยอันใหญ่โตแห่งนี้มีคนอยากให้นางตายถมไป ท่านวางใจเถอะเพียงแค่ท่านยอมให้ข้ารักษา ข้าจะต้องรักษาท่านจนหายดีแน่รับรองว่าทั่วร่างของท่านจะไม่มีแม้รอยแผลเป็นเฟิ่งชิงเฉินรับปากเป็นมั่นเหมาะ ไม่ใช่ว่านางคุยโวโอ้อวดแต่นางทำได้จริงๆ เจ้าช่างพูดคำใหญ่โตเสียจริง ข้าอยากจะเห็นนักว่าเจ้าจะทำอย่างไรที่จะทำให้ป้ารองไม่เหลือรอยแผลเป็นเจ้าหน้ามานี่หน่อยพยุงฮูหยินรองกลับห้องและนำทางแม่นางเฟิ่งไปด้วยเซี่ยซานสั่งโดยไม่รอให้เฟิ่งชิงเฉินได้เสียใจภายหลัง ในเวลานี้เองข้ารับใช้จากจวนเซี่ยก็ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างรวดเร็วสมกับที่ได้รับการอบรมมาจากตระกูลเก่าแก่เป็นร้อยปี เฟิ่งชิงเฉินก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและยิ่งไม่ได้เห็นตนเองเป็นคนนอกนางสั่งงานอย่างเป็นขั้นตอน ในตอนแรกคนของจวนเซี่ยอึ้งงันอยู่เล็กน้อยแต่ภายใต้ท่าทางเป็นการเป็นงานของเฟิ่งชิงเฉินแต่ละคนก็ลุกขึ้นมาทำตาม เดิมหวังชีกำลังจะขอตัวจากไปแต่เมื่อดูจากสถานการณ์แล้ว เขาก็ยังคงอยู่ต่อ คนจากซุนเทียนฝูพลธนาความสามารถของเฟิ่งชิงเฉินไปอย่างเกินจริงก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เชื่อแต่เมื่อดูจากตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นจริงอยู่สามส่วน เขาอยากจะรู้นักว่าเฟิ่งชิงเฉินมีความสามารถเพียงใดกัน หากนางมีความสามารถจริงๆเช่นนั้นหญิงผู้นี้ตระกูลหวังก็ควรจะผูกมิตรเอาไว้ หวังชีรู้ดีกว่าใครทั้งสิ้นว่าหมอชื่อดังผู้หนึ่งมีผลต่อตระกูลหนึ่งหรือแคว้นหนึ่งอย่างไรบ้าง อีกอย่างก็คือตระกูลของเขาต้องการหมอผู้เก่งกาจไปรักษาพี่ชายของเขา หากเฟิ่งชิงเฉินมีฝีมือเลิศล้ำจริงไม่แน่ว่าอาจมีวิธีรักษาโรคของพี่ชายเขาก็เป็นได้ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้หวังชีก็ไม่ยอมไปแล้วไม่ว่าเซี่ยซานจะว่าเขาอย่างไรเขาก็ไม่สะทกสถาน หลังจากที่เฟิ่งชิงเฉินสั่งให้สาวใช้เตรียมผ้าสะอาดน้ำสะอาดน้ำร้อนเหล้าและกรรไกรเรียบร้อยแล้ว นางก็โบกมือให้ทุกคนออกไป เฟิ่งชิงเฉินจะลงมือเอง นางของนางพยาบาลนางก็จะทำด้วย นางเปลี่ยนเสื้อให้ฮูหยินรองด้วยตนเอง เหล่าสาวใช้ได้รับคำสั่งจากเซี่ยซานให้ทำตามคำสั่งของเฟิ่งชิงเฉินแม้ว่าจะไม่เข้าใจนักแต่ก็ยอมถอยออกไปอย่างเชื่อฟัง รอจนเมื่อทุกคนจากไปแล้ว เฟิ่งชิงเฉินก็เริ่มสำรวจบาดแผลบนร่างกายของฮูหยินรอง ผู้ที่ลงมือเชี่ยวชาญยิ่งนักทั้งเนื้อทั้งตัวของนางเต็มไปด้วยบาดแผลแต่ก็เป็นเพียงบาดแผลภายนอกไม่ได้บาดเจ็บเข้าไปถึงเอ็นและกระดูก นางกดลงบนนาฬิกาสีดำบนมือซ้ายเบาๆ ติ๊ดๆเสียงกลไกทำงานนางใช้วิธีที่เป็นความลับอย่างยิ่งตรวจร่างกายให้แก่ฮูหยินรองไม่นานก็จะได้ผลออกมา เป็นไปตามที่เฟิ่งชิงเฉินคาดเดาเพียงแต่ตอนที่สแกนร่างกายกระเป๋าแพทย์อัจฉริยะของนางพบว่าท่อนำไข่ของนางอุดตัน เอะ เช่นนี้ฮูหยินรองไม่อาจตั้งครรภ์ได้หรือเฟิ่งชิงเฉินตกตะลึงเล็กน้อย จากนั้นก็พยักหน้าน้อยๆมีหน้าเล่าถึงแม้ฮูหยินรองจะเป็นคนของตระกูลหวังแต่กลับถูกไต่สวนทรมานอย่างหนักที่แท้เป็นเพราะนางไม่อาจให้กำเนิดลูกได้นั่นเอง ในยุคสมัยนี้สตรีเช่นนี้มักไม่มีบทบาทอันใดในจวนของสามีทางบ้านเดิมก็จะมองว่านางเป็นหมากที่ไร้ประโยชน์ไม่สนใจใยดีว่านางจะเป็นหรือตาย เฮ้อสตรีช่างน่าสงสารยิ่งนักไม่เพียงแต่ต้องแย่งชิงความรักแต่ยังต้องมีลูกด้วย เฟิ่งชิงเฉินถอนหายใจเล็กน้อยและลุกขึ้นยืนและเดินไปหยิบกรรไกรผ้าพันแผลใหม่เย็บแผล แอลกอฮอล์และยาชาจากกระเป๋าแพทย์อัจฉริยะ เดิมฮูหยินรองเหลือเพียงสติเลือนรางดังนั้นยามที่ฉีดยาชาเข้าไปนางไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเลยสักนิด ไม่ใช่ว่าผู้ป่วยทุกคนจะคอยตอแยถามเหมือนชายหน้ากากเงินนั่น เมื่อคิดถึงชายผู้นั้นเฟิ่งชิงเฉินก็กังวลใจเล็กน้อยหากเขาตื่นขึ้นมาแล้วจะมาหาเรื่องนางด้วยความโมโหโทโสหรือไม่หนอ แต่ว่าแม้จะมาหาเรื่องนางจริงแต่ก็ต้องผ่านไปหลายวันหน่อยยาสลบปริมาณมากเช่นนั้นเพียงพอที่จะทำให้เขาหลับเป็นตายบวกกับเวลาที่ต้องพักรักษาตัว หากยังไม่ได้ผ่านไปสัก10 วันหรือครึ่งเดือนเขาไม่มีทางมาหาเรื่องนางได้แน่ ส่วนเรื่องหลังจากครึ่งเดือนนั้นก็ค่อยคิดตอนนั้นก็แล้วกัน เฟิ่งชิงเฉินส่ายหน้าและพับเก็บความคิดเรื่องของชายหน้ากากเงินนั้นไปเมื่อรอจนยาชาออกฤทธิ์แล้วเฟิ่งชิงเฉินจึงได้เริ่มทำความสะอาดแผลและฆ่าเชื้อกำจัดเนื้อเยื่อที่ตายบนบาดแผลนั้นออกไปพร้อมใช้เข็มเย็บแผลที่ค่อนข้างใหญ่ เมื่อมาถึงปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นเรื่องนี้ไม่น่ากังวลใจเลยสักนิดแม่รอจนแผลปิดสนิทแล้วจึงใช้เครื่องมือจากกระเป๋าแพทย์อัจฉริยะรักษารอยแผลเป็น โดยพื้นฐานแล้วคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนัก สิ่งที่ค่อนข้างมีปัญหาก็คือท่อนำไข่ทั้งสองข้างที่อุดตันของฮูหยินรอง เรื่องนี้สำหรับฮูหยินรองแล้วเป็นเรื่องใหญ่หลวงยิ่งแต่สำหรับเฟิ่งชิงเฉินแล้วเพียงแค่การผ่าตัดเล็กๆก็แก้ปัญหานี้ได้แล้ว เพียงแต่เรื่องนี้นางจะเข้าไปยุ่งดีหรือไม่ ในฐานะแพทย์แล้วนางจะต้องยื่นมือเข้าไปยุ่งนางไม่อาจทนเห็นคนไข้ทุกข์ทรมานได้ไม่อาจมองฮูหยินรองสูญเสียโอกาสในการเป็นแม่ไปแต่ในฐานะที่นางทะลุมิติมาอยู่ในร่างสตรียุคโบราณนั้นนางไม่อยากตกลงสู้วังวนการแข่งแย่งของเหล่าสตรี ทำอย่างไรดีหนอ เฟิ่งชิงเฉินรู้สึกยุ่งยากอยู่ในใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 34 ชื่อ บาดแผลบนร่างกายของฮูหยินรองไม่ขนามือเฟิ่งชิงเฉินเลยแม้แต่น้อยที่ยุ่งยากคือบาดแผลเหล่านี้มีมากเกินไปจึงทำให้เสียเวลาจัดการมาก อีกทั้งแสงในห้องนี้ไม่ค่อยดีนักเพื่อรักษาความสมบูรณ์ในการเย็บแผลจึงอดไม่ได้ที่จะโน้มเอวลงไปจ้องบาดแผลบนร่างของฮูหยินรองใกล้ๆเมื่อจัดการบาดแผลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วเฟิ่งชิงเฉินทั้งเหนื่อยและหิวเอวที่ก้มค้างไว้แทบจะยืดไม่ขึ้น ดวงตาของนางทั้งแห้งและบวมแดง เป็นงานที่น่าเหนื่อยใจเสียจริง เฟิ่งชิงเฉินอดทนอย่างมากต่อความไม่สบายของร่างกายเก็บกวาดขยะทางการแพทย์ถอดถุงมือออกแยกประเภทของเก็บในกระเป๋าทางการแพทย์ จากนั้นก็ล้างมือทั้งสองในน้ำสะอาดก่อน1ครั้ง2ครั้งทั้งหมด7ครั้งนางจึงได้หยุดมือลง หากถูกคนนอกเห็นเข้าก็คงจะคิดไปว่านางเป็นโรคกลัวเชื้อโรคหรือเป็นโรคประสาท แต่ทว่าแพทย์ก็มักจะเป็นโรคกลัวเชื้อโรคอยู่บ้างไม่มากก็น้อยพวกเขารู้ดีว่าบาดแผลพวกนี้มีแบคทีเรียมากเพียงใดและยิ่งรู้ดีว่าการติดเชื้อแบคทีเรียนั้นเจ็บปวดมากเพียงใด เมื่อแน่ใจแล้วว่าไม่มีปัญหาเฟิ่งชิงเฉินก็อนุญาตให้ตนเองแสดงสีหน้าเหน็ดเหนื่อยออกมาได้นางเอื้อมมือไปนวดเอวที่เจ็บปวดจนแทบจะไม่มีความรู้สึกแล้ว มือซ้ายของนางประคองเอวไว้มือขวาเอื้อมไปนวดเอวนางเดินเช่นนี้ออกไปข้างนอกท่าทางเช่นนี้คล้ายกับคนท้องไม่น้อย หวังชีเงยหน้าขึ้นก็มองเห็นท่าทางเช่นนี้ของเฟิ่งชิงเฉิน พรูดน้ำชาของเขาพุ่งออกมาจากปาก สาวใช้รีบก้าวเข้าไปคิดจะเช็ดให้กับหวังชี แต่กลับถกหวังชีผลักออก หวังชีเดินเข้าไปหาเฟิ่งชิงเฉินด้วยสีหน้าตกตะลึงโดยไม่ได้รักษาภาพพจน์ของคุณชายเอาไว้เลยแม้แต่น้อยเฟิ่งชิงเฉินเจ้าไม่เป็นไรใช่หรือไม่ เจ้าคงจะไม่ สายตาของเขาทอดลงมองดูที่ท้องของนาง ไม่ใช่ว่าหวังชีคิดมากแต่เรื่องราวก่อนหน้านี้ที่เกิดกับเฟิ่งชิงเฉินบวกกับกิริยาเช่นนี้ของนางทำให้ผู้คนอดคิดมากไม่ได้ที่หน้าประตูเมืองสภาพอภรณ์หลุดลุ่ยไม่มีคนคิดว่านางยังบริสุทธิ์อยู่แน่ ดังนั้นหากเฟิ่งชิงเฉินทั้งท้องขึ้นมาจริงก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเมื่อคิดถึงความเป็นไปได้เช่นนี้แล้วหวังชีกลับรู้สึกรำคาญใจเป็นอย่างยิ่งเขามีความรู้สึกอยากสังหารบิดาของเด็กยิ่งนัก เป็นผู้ชายที่ไร้ยางอายเพียงใดกันจึงได้ลงมือกับเฟิ่งชิงเฉินที่เป็นเพียงสตรีตัวเล็กๆเช่นนี้ได้ที่สำคัญที่สุดก็คือหญิงสาวผู้นี้เหตุใดจึงเป็นเฟิ่งชิงเฉินไม่ใช่ผู้อื่น ในชีวิตของหวังชีน้อยครั้งนักที่จะได้พบเจอหญิงสาวที่แตกต่างจากคนอื่นแต่กลับเป็นหญิงที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมไปเสียได้ เฟิ่งชิงเฉินกลอกตาอย่างไม่สบอารมณ์คุณชายเจ็ด โปรดเก็บสายตาของท่านกลับไปด้วยแล้วก็เก็บความคิดสับสนวุ่นวายในสองด้วยเช่นกันข้าไม่ได้ตั้งครรภ์ ส่วนที่ว่ายังบริสุทธิ์หรือไม่นั้นเฟิ่งชิงเฉินไม่ได้คิดจะอธิบายเพราะอย่างไรเสียถึงพูดไปเขาก็ไม่เชื่อนางอยู่ดีและถึงแม้เขาจะเชื่อก็ไม่ได้มีประโยชน์อันใดต่อนางเลย ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะเปลืองน้ำลายไปทำไม เฟิ่งชิงเฉินเยาะเย้ยตัวเอง แค่ในหัวเจ้าคิดอะไรยุ่งเหยิงถึงเพียงนั้นกัน หญิงที่ยังไม่ได้ออกเรือนจะท้องหรือไม่ท้องอะไรกันหวังชีตอบกลับอย่างไม่สบอารมณ์เช่นกัน ความหวังสุดท้ายในใจของเขาถูกดับลงไปเสียแล้ว เมื่อได้ยินเฟิ่งชิงเฉินกล่าวเช่นนี้นางคงถูกรุกล้ำแล้วจริงๆหวังชีรู้สึกว่าเขาห่อเหี่ยวลงในทันใดแต่กลับต้องทำตัวร่าเริงขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ เฟิ่งชิงเฉินดูเหมือนว่าวิชาแพทย์ของเจ้าจะไม่เลวเลย เป็นศิษย์อาจารย์สำนักใดหรือ อย่างเชิงงั้นหรือ เฟิ่งชิงเฉินเงยหน้าขึ้นก็สบเข้ากับดวงตาสีดำล้ำลึกของหวังชี เมื่อได้มองเช่นนี้เฟิ่งชิงเฉินจึงได้รู้ว่าคุณชายตระกูลหวังผู้นี้ไม่เลวเลยดวงตาของเขาสดใสและจริงใจสายตาที่ใช้มองนางไม่เหมือนกับกำลังหยั่งเชิง แต่กลับดูเหมือนจะแฝงไปด้วยความหวัง หรือว่าในตระกูลหวังมีคนป่วยงั้นหรือ แพทย์มักจะคุ้นชินกับการถูกคนถามถึงวิชาแพทย์ สิ่งแรกที่นึกถึงก็คือมีคนไข้แม้ว่านางจะยิ่งหวังว่าผู้คนใต้หล้านี้จะไม่เจ็บป่วยมากกว่าให้แพทย์ทุกคนหิวโหยตาย ก็งั้น ส่วนที่ว่าเป็นศิษย์อาจารย์สำนักใด เจ้าจงไปถามท่านแม่ของข้าเถอะ นางทิ้งตำราแพทย์ไว้ให้ข้าขออภัยที่ต้องโยนเรื่องไปให้ผู้ที่จากไปแล้วด้วย เพราะมีเพียงแบบนี้เท่านั้นจึงจะสมเหตุสมผลนางไม่มีอารมณ์แต่งเรื่องโกหกหลอกลวง ที่แท้เป็นเฟิ่งฮูหยินนี่เอง มิน่าเล่าคิดไม่ถึงเลยว่าเมื่อพูดแบบนี้แล้วหวังชีกลับยิ่งเชื่อว่าวิชาแพทย์ของนางนั้นใช้ได้ ช่วยไม่ได้แม้ว่ามารดาของนางจะอยู่ที่เมืองหลวงเพียงไม่กี่ปีแต่กลับมีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องราวชีวิตของนางเป็นราวกับเทพนิยาย หญิงชนชั้นต่ำได้กลายเป็นถึงหูยินของแม่ทัพใหญ่ขั้น3อีกทั้งยังได้รับแต่งตั้งบรรดาศักดิ์เก้ามิ่งอีก หญิงเช่นนั้นถือได้ว่าเป็นตำนานแล้วแน่นอนว่าบุรุษที่แต่งงานกับนางก็ยิ่งต้องได้รับความเคารพเลื่อมใสจากประชาชน เพราะแม้แต่ผู้ที่เป็นประชาชนคนธรรมดาก็ไม่มีทางแต่งงานกับผู้หญิงในชนชั้นต่ำเช่นนี้อย่างแน่นอน หญิงในชนชั้นต่ำไม่มีสิทธิ์ได้เป็นอนุพันยาด้วยซ้ำส่วนใหญ่มักอยู่ในเขตคมแดงขายเสียงหัวเราะไม่เช่นนั้นก็จะรับงานต่ำต้อยเช่นหญิงดูแลเจ้าสาวหรือหมอตำแย มีอะไรหรือหากไม่มีอะไรก็หลบไปหน่อยข้าหิวแล้วตั้งแต่เช้าจรดค่ำไม่ได้รับน้ำสักหยดเฟิ่งชิงเฉินไม่เพียงแต่หิวเท่านั้นแต่ยังกระหายน้ำอีกด้วย เมื่อหวังชีได้ยินเช่นนี้เขาก็โมโหทันทีและตะโกนใส่สาวใช้ที่อยู่ข้างหลังว่าจวนของพวกเจ้าปฏิบัติต่อแขกอย่างไรกันยังไม่รับไปเตรียมชาและอาหารมาอีก หวังชีไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนนอกอีกต่อไป เจ้ากะข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้สาวใช้ตกใจจนหน้าซีดนางยกกระโปรงขึ้นวิ่งออกไปพลางคิดในใจว่าคุณชายหวังผู้นี้โดนผีสิงหรืออย่างไรเหตุใดอารมณ์ของเขาจึงยิ่งแย่ลงเรื่อยๆแม่นางเฟิ่งเชิญทางนี้ข้าเองก็ยังไม่ได้รับประทานอาหารเช่นกันมิสู้แม่นางร่วมโต๊ะกับข้าดีหรือไม่หวังชีหันหน้าไปทางเฟิ่งชิงเฉินและกลับมามีท่าทางอ่อนโยนอีกพร้อมทั้งเชิญนางอย่างมั่นใจ เมื่อรู้ว่าฝีมือแพทย์ของเฟิ่งชิงเฉินไม่เลวนัก เขาก็มีใจคิดผูกมิตร อย่างไรการแสดงมารยาทอันดีงามและกล่าวคำพูดดีๆสองสามคำก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรบางทีหญิงผู้นี้อาจช่วยพี่ใหญ่ของเขาได้จริงๆขอบใจมากเฟิ่งชิงเฉินไม่รู้ว่าความคิดของหวังชีแต่เฟิ่งชิงเฉินรู้ดีว่าหากอยู่ด็อกเตอร์ก็มาทำดีกับผู้อื่นเช่นนี้ภายในจะต้องมีอะไรแน่ เมื่อคิดไปคิดมาแล้ว นางก็มีเพียงทักษะทางการแพทย์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่สามารถทำให้คุณชายผู้นี้สนใจ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เฟิ่งชิงเฉินจึงไม่เกรงใจอีกต่อไปและนั่งลงอย่างใจกว้าง ทันทีที่นั่งลงข้ารับใช้ก็นำชาถ้วยเล็กสีเขียวใสกลิ่นหอมนี่เป็นชาปี้หลัวชุนชั้นเลิศหวังชีจิบชาอย่างช้าๆแต่เฟิ่งชิงเฉินดื่มทั้งหมดในอึกเดียว มีถ้วยใหญ่ไหม ช่างเถอะขอน้ำเปล่าให้ข้าหน่อยก็แล้วกัน นางดื่มหมดแล้วก็ยังดูไม่ค่อยพอใจนัก หวังชีก้มศีรษะลงมองดูชาในถ้วยพลันรู้สึกว่าจะดื่มก็ไม่ได้จะไม่ดื่มก็ไม่ได้ หญิงคนนี้อาจหาญยิ่งนักแต่นางกลับไม่ได้ดูหยาบกระด้างกลับให้ความรู้สึกอิสระและสง่างาม ช่างเป็นคนที่ย้อนแย้งจริงๆหวังชีวางถ้วยชาลงแล้วพูดกับสาวใช้ไปเปลี่ยนเป็นน้ำสองถ้วย เมื่อเผชิญหน้ากับสาวใช้ของจวนเซี่ยและหวังชีเฟิ่งชิงเฉินก็เมินเฉย นางหยิบถ้วยน้ำเปล่าขึ้นมาแล้วดื่มโดยตรง นางกำลังจะตายจากความกระหายน้ำ อึกอึก หลังจากดื่มน้ำถ้วยใหญ่ลงไปเฟิ่งชิงเฉินก็รู้สึกว่าความเหนื่อยล้าของนางลดลงไปอย่างมาก จิตวิญญาณของนางฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อย นางจึงค่อยให้ความสนใจกับหวังชี ขอบใจคุณชายเจ็ด เดิมหวังชีสนใจที่จะผูกมิตรเพราะวิชาแพทย์ของเฟิ่งชิงเฉินยามนี้เมื่อได้เห็นเฟิ่งชิงเฉินเป็นตัวของตัวเองเช่นนี้ต่อหน้าคุณชายผู้สูงศักดิ์ เขาจึงมีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นในใจ เมื่อเผชิญหน้ากับสาวใช้ของจวนเซี่ยและหวังชีเฟิ่งชิงเฉินก็เมินเฉยนางหยิบถ้วยน้ำเปล่าขึ้นมาแล้วดื่มโดยตรง ผู้หญิงหน้าซื่อใจคดท่าทางอ่อนโยนมากมายเมื่อพบกับผู้หญิงที่แสดงนิสัยตามธรรมชาติออกมาจึงอดรู้สึกชื่นชมไม่ได้ แน่นอนว่าเป็นเพียงความชื่นชมล้วนๆหวังชีไม่ได้มีความคิดเป็นอื่นเติ่งอย่าว่าแต่เขาไม่สามารถผ่านการทดสอบของตัวเองได้เลยเขาไม่สามารถยอมรับหญิงที่สูญเสียความบริสุทธิ์ไปแล้วภูมิหลังและตัวตนของเฟิ่งชิงเฉินยังมีคุณสมบัติไม่เพียงพอที่จะเข้าจวนหวัง ไม่ต้องพูดถึงการเป็นฮูหยินแม้จะเป็นอนุพันยาอุ่นเตียง ตระกูลหวังก็คงไม่ยอมเช่นกัน หวังชีและเฟิ่งชิงเฉินคุยกันแบบสบายๆโดยปราศจากความคิดที่ยุ่งเหยิงนี้ทุกวันเขาทำตัวเป็นคุณชายผู้สูงศักดิ์เขาต้องคิดถึงภาพลักษณ์ของเขาในทุกๆการเคลื่อนไหวเขาก็เหนื่อยเช่นกัน ในตอนแรกเฟิ่งชิงเฉินตอบกลับบ้างไม่ตอบกลับบ้างแต่เมื่อสนทนากันไปเฟิ่งชิงเฉินจึงได้รู้ว่าคุณชายหวังชีผู้นี้ยังมีความรู้อยู่บ้างเฟิ่งชิงเฉินได้รู้เรื่องมากมายเกี่ยวกับแคว้นตงหลิงทั้งภูมิศาสตร์ผู้คนและประวัติศาสตร์ ทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนานจนสาวใช้เข้ามาเตือนว่าอาหารเย็นพร้อมแล้วทั้งสองจึงรีบลุกขึ้น ในยามนี้หวังชีได้ละทิ้งอคติที่มีต่อเฟิ่งชิงเฉินไปแล้วพร้อมทั้งพบวิธีที่ทำให้พวกเขาเข้ากันได้ อย่าปฏิบัติต่อเฟิ่งชิงเฉินในฐานะผู้หญิงแต่ปฏิบัติต่อเธอในฐานะเพื่อนที่สามารถอยู่ด้วยกันได้ไม่มีความแตกต่างทางเพศ หลังจากที่รับประทานอาหารเย็นที่จวนเซี่ยแล้วหวังชีก็พาเฟิ่งชิงเฉินไปส่งที่จวนเฟิ่งและทิ้งคำพูดเหล่านี้ไว้ก่อนที่จะจากไป เฟิ่งชิงเฉินข้าแซ่หวังชื่อจินหานชื่อรองเย่าชูเป็นลูกคนที่7คนอื่นเรียกข้าว่าคุณชายเจ็ด เจ้าเรียกข้าว่าจินหานก็ได้ เฟิ่งชิงเฉินอึ้งไปครู่หนึ่งแล้วจึงเข้าใจ ในสมัยโบราณชื่อนั้นสำคัญมากเมื่ออีกฝ่ายเต็มใจบอกชื่อนั่นก็หมายความว่าเขายอมรับอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว คุณชายหวังผู้นี้ช่างมีอารมณ์ขันยิ่งนัก เฟิ่งชิงเฉินหัวเราะและเดินไปที่จวนเฟิ่งทันทีที่นางเข้าไปในลานเล็กๆนางก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ